ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจติดต่อผมตามนี้ได้เลยนะครับ Line @hcbbgun หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ แอดมินตอบตั้งแต่ 8 โมงยันตี 1ครับ ขอบคุณครับ EMG X Taran ครับ ในกล่องตัวนี้ก็คือ Sand Viper นั่นเองนะครับผม หรือว่าปืนในหนังจอห์นวิกภาค 4 ครับ ตัว product ของเขากล่องเนี่ยจะแข็งนะครับ เหมือนคล้ายๆกับกล่องโทรศัพท์แข็งโป๊กเลยเพื่อนๆ ในกล่องของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเจ้างูทะเลทรายตัวนี้นะครับ หรือว่าที่เพื่อนๆคุ้นตากันก็คือปืนที่จอห์นวิกภาค 4 ใช้ ตัวนี้ก็คือเป็นปืนลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก Taran Tactical นะครับสำนักที่สอนจอห์นวิกใช้อาวุธปืนนะครับผู้ผลิตปืนของแต่งต่างๆ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้นะครับหนังจอห์นวิก 4 โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Sand Viper ตัวนี้นะครับก็คือทำออกมาเพื่อหนังจอห์นวิกเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือชุดล่างเนี่ยมันคือไอ Combat TTI นี่แหละนะครับแค่เปลี่ยนสไลด์ชุดบนนะนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความเฉียงๆแปลกๆหน่อยนะครับพอปกติปืนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันสไลด์มันจะหน้าตัดมันจะเท่ากันใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็คือเป็นการออกแบบลวดลายลูกเล่นต่างๆนะครับ ชุด guide rod ก็เฉียงครับนี่ guide rod ก็เฉียงแปลกมากนะครับ สวยจริง มันมีความแปลกๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวTaran Sand Viper ตัวนี้เจ้างูทะเลทรายนะครับ ตัว วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับอลลอยชุดล่างเนี่ยเป็นไนลอนนะครับโพลิเมอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ มี การ slipping กันลื่นนะครับ จากโรงงานนะครับ เจาะ port ต่างๆนะครับ หัวค่อมนะครับ ตัดกับสไลด์นะครับ แล้วก็สามารถโยกได้นั่นเองนะครับ สามารถโยกได้นะ แล้วก็ถอดออกได้นะครับ เผื่อใครที่อยากจะ ลองของแปลกๆ ก็ลองถอดหัวคอมออกแต่ปืนมันก็จะดูพิลึกพิลึกหน่อยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ในกล่องเนี่ยเพื่อนๆเขาแถมตัวของแผ่นเพจสำหรับ ใส่ dot มาให้นะครับ ก็คือเราจะต้องถอดแผ่นเพจตัวเก่าออก เขาจะไม่มีศูนย์หน้าและศูนย์หลังนะ ถอดแผ่นเพจออกแล้วก็วาง dot ได้นั่นเองข้างหลังนะครับ ตัว magazine เนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่แม็กกับกะโหลกกะลานะ วัสดุดีมาก ตูดแม็กเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ยางปากแม็กสีแดงแบบซิ่งๆ แบบนี้นั่นเองนะครับนี่สวยงามจริงนะครับ เมื่อผมนำไปใส่กับตัวของ ปืนนะครับ มีความหล่อความเท่มากนะครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ สวยจริง ๆ นะครับ Sand Viper จาก EMG นะครับเมื่อผมใส่ตัวของ ไฟฉายให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมใส่ไฟฉาย X 300แล้วผมลองเอา dot มาวางเทียบๆแบบนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม สวยปะ โคตรเท่เลยนะครับ นี่สำหรับเจ้า Sand Viper ตัวนี้นะเพื่อน สวยงามมากครับน่าสะสมจริง ๆ ครับเพื่อนๆ โคตรสวยครับเพื่อนๆนะ นี่ครับผม มาดูความเร็วลูกกระสุนของ EMG Sand Viper ครับ 354